สวัสดีค่ะ พบกับการอัปเดตตำแหน่งงานคุณภาพจากเว็บไซต์สมัครงาน Nationejobs dot com กันเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้จะมีงานอะไรน่าสนใจสมัครบ้าง ไปอัปเดตกันเลยค่ะ บริษัท Technip Engineering ประเทศไทยจำกัด เป็นบริษัทที่ปรึกษาทางด้านวิศวกรรม แก่บริษัทในกลุ่มผู้ผลิตน้ำมัน และธุรกิจปิโตรเคมี ในช่วงนี้เปิดรับสมัคร Project Engineering Manager Project Management สนใจสมัครงานติดต่อได้โดยตรงที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม แปด หก เก้า หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง มาต่อกันที่สถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติหรือมิวเซียมสยาม จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นต้นแบบของแหล่งเรียนรู้ที่น่ารื่นรมย์และช่วยยกระดับมาตรฐานการเรียนรู้ในรูปแบบใหม่ให้กับประชาชน ตั้งอยู่ที่ถนนสนามชัย แขวงพระบรมมหาราชวัง เขตพระนคร ในช่วงนี้เปิดรับสมัคร หัวหน้าฝ่ายอำนวยการ คุณสมบัติอายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไป วุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรีขึ้นไป สาขาบริหารธุรกิจ พาณิชยศาสตร์ และการบริหารทั่วไป หรือสาขาที่เกี่ยวข้อง สนใจสมัครงานติดต่อได้โดยตรงที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก ห้า สอง สอง อัปเดตตำแหน่งงานใหม่ได้ทุกวันที่ Facebook slash Nationejobs Fan Twitter at Nationejobs และ LinkedIn Nationejobs ค่ะ